สวัสดีครับรีวิวมีด2เล่มนะครับ เป็นชุดมีฝักกับไม่มีฝักนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเล่มเล็กก่อนนะครับ ครับ เล่มนี้ทำจากเหล็ก SUP9 นะครับ ด้ามไม้พยูงลายนะครับปักหมุดอลูมิเนียม และหมุดโมเสกเจาะรูรอยเชือกนะครับด้ามไม้ลายสวยมากนะครับ เล่มนี้นะครับ ใบยาว 4.7 นิ้วนะครับเกือบ 5 นิ้วเลย ใบกว้าง 1.6 นิ้วครับ ตรงสันนี่ทำคมหลอกนะครับ สันหนา 7 มิลนะครับ ด้ามจะแอ่นท้ายนิดนึงครับ จับกระชัดรัดนะครับด้ามไม้พยูง ด้ามยาว 4.5 นิ้วครับ อีกเล่มนะครับ เป็นชุดพร้อมฝักนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับปักหมุดทองเหลือง2จุดเจาะรูโรเชือก1จุดนะครับ เป็นด้ามไม้พยูงดำแดงนะครับ แต่ฝักเป็นพยูงทองนะครับ นี่นะครับ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบ10ล้อนะครับ ใบยาว 5.5 นิ้วครับ ใบกว้าง 1.6 นิ้ว ตรงสันทำคมหลอกเหมือนกันนะครับ สันหนา 5 มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ด้ามยาว 5.2 นิ้วนะครับ เล่มนี้มาพร้อมฝักนะครับ ครับ เล่มเล็กนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็ก HOP9 นะครับราคา 1,500 รวมส่งนะครับเล่มนี้ ส่วนตัวนี้พร้อมฝักนะครับ เหล็กแหนบ10ล้อนะครับ ราคา 1,800 รวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ